เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อวิเคราะห์ถึงแนวโน้มราคาพลังงานรวมไปถึงผลกระทบที่จะส่งผลต่อราคาน้ำมันด้วยค่ะและในวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณณัฐพล นพรัตน์วงศ์นะคะซึ่งเป็นนักวิเคราะห์วางแผนพาณิชย์จากบมจ.ไทยออยล์ขณะนี้อยู่ในสายแล้วคุณณัฐพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณศินีนาถครับ
ค่ะถ้าเราดูกันถึงปัจจัยในระยะสั้นๆเราเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจจีนนะคะในภาคส่วนของตลาดอสังหาริมทรัพย์เองก็มีปัญหาแล้วก็กระทบต่อตลาดหุ้นพอสมควร ในฐานะจีนเองประเทศเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่เป็นอันดับที่2ของโลกตรงนี้ส่งผลกดดันราคาน้ำมันในระยะสั้นทำให้ปรับตัวลดลงไหมคะ
ก็พอสมควรนะครับ แต่ว่าราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ก็ยังถือว่าทรงตัวได้ในระดับสูงนะครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป1เซนต์นะครับ ถือว่าค่อนข้างทรงตัว แล้วก็ขณะที่ตัว WTI ที่สหรัฐนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นไป 76 เซนต์นะครับ ตัวปัจจัยของทางด้านจีนก็เป็นปัจจัยทำให้ราคาไม่ได้ขยับเพิ่มขึ้นสูงนักนะครับ แม้ว่าจะมีปัจจัยบวกอื่นๆเข้ามา ซึ่งตอนนี้ตลาดก็กังวลในส่วนของจีนเช่นเดียวกับที่คุณชีนาถได้กล่าวไปแล้วนะครับ เพราะว่าทางด้านของ ตัว ภาคเงินกู้แล้วก็การธนาคารของจีนตอนนี้ก็เริ่มมีความกังวลเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่มีหนี้สินในภาคของบริษัทเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ทางด้านปัจจัยบวกที่เข้ามาในตลาดในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ จะเป็นทางด้านของตลาดสหรัฐเป็นหลักนะครับ ก็จะมีรายงานในส่วนตัวเลขตัวสต็อกน้ำมันดิบที่สหรัฐที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างมากในที่บริเวณคุชชิงโอคลาโฮมาหรือว่าจุดส่งมอบน้ำมันดิบ WTI นะครับ ซึ่งทั้งนี้ก็เนื่องจากมีการเปิดท่อขนส่งน้ำมันดิบตัว
ค่ะ
Keystone XL นะครับ ที่ส่งน้ำมันดิบจากบริเวณคุชชิงโอคลาโฮมาเนี่ยลงมายังรัฐเท็กซัสที่มี โรงกลั่นค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็ทำให้ ตัวของสต็อกน้ำมันปรับตัวลดลงได้พอสมควรครับ
ค่ะแสดงว่าปัจจัยบวกยังมีอยู่ปัจจัยลบก็เพิ่มเข้ามาเรามองกรอบการเคลื่อนไหวหรือว่าแนวโน้มราคาน้ำมันในระยะสั้นจะยังคงทะยานตัวขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องไหมคะหรือจะยังคงทรงๆตัวอยู่แบบนี้
ครับเราเชื่อว่าน่าจะทรงตัวมากกว่านะครับ ปัจจัยบวกก็จะเป็นทางด้านของปัจจัยทางด้านตลาดน้ำมันเองนะครับ ที่จะมีความไม่สงบในประเทศผู้ผลิตน้ำมันอย่างเช่นลิเบียต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าปัจจัยลบก็อย่างที่ทราบกันดีคือภาคเศรษฐกิจอาจจะเริ่มมีสัญญาณที่ไม่ค่อยดีออกมานะครับ โดยเฉพาะในฝั่งของจีน เราก็เลยมองกรอบการเคลื่อนไหวของน้ำมันดิบไว้ค่อนข้างทรงตัวนะครับ ตัว WTI ในระยะสั้นน่าจะอยู่ที่ 96-104 เหรียญนะครับ แล้วก็ Brent อยู่ที่ 106-112 ครับ
ค่ะขออนุญาตโฟกัสไปที่สหรัฐอเมริกา อีกนิดหนึ่งนะคะอย่างวันนี้เองเขาจะมีการแถลงของประธานเฟดแล้วก็รวมไปถึงนโยบายรวมไปถึงตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคเองล่าสุดก็ออกมาดูเหมือนว่าจะสร้างความผิดหวังพอสมควร มันจะส่งผลกังวลหรือกดดันราคาน้ำมันไหมคะ
ครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตลาดก็จับตาในส่วนของ มาตรการของทางด้านเฟดเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าในระยะนี้ก็น่าจะมีการลดตัวของ QE ได้ไปต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าปัจจัยที่มองก็เขาอาจจะจับตาในส่วนของตัวเลขการจ้างงาน แล้วก็ตัวเลขอัตราการว่างงานนะครับ ซึ่งแนวโน้มก็ดูเหมือนมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยน่าจะทำให้ตัวนี้เนี่ยมีการผ่อนปรนของตัวการเข้าซื้อพันธบัตรลงไปนะครับ
ค่ะได้ค่ะถ้าในวันนี้ขออนุญาตตรวจสอบเท่านี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณณัฐพลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนั่นคือมุมมองนะคะจากผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิเคราะห์จากไทยออยล์ค่ะซึ่งถ้าถามถึงราคาน้ำมันนะคะวันนี้เราตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วก็โฟกัสไปที่เศรษฐกิจจีนซึ่งเป็นขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่เป็นอันดับ2รองจากสหรัฐอเมริกาซึ่งคุณณัฐพลก็บอกว่าปัญหาตอนนี้ที่เริ่มจะเกิดขึ้นก็เป็นความกังวลในแวดวงของนักวิเคราะห์พอสมควรว่าจะส่งผลอย่างไรเป็นประเด็นที่เข้ามากดดันราคาน้ำมันในระยะสั้นจากก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ภาพการเคลื่อนไหวระยะสั้นจริงๆค่ะผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ามีมุมมองเชิงบวกต่อการปรับขึ้นเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในเวเนซุเอลาในลิเบียก็ยังคงมีอยู่อากาศหนาวในสหรัฐก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นการที่มีประเด็นของเศรษฐกิจจีนเข้ามาค่ะก็เลยส่งผลทำให้ราคาที่เคยปรับขึ้นปรับลดลงแต่ก็ไม่ได้ลงมากมายนักเพราะว่าก็ยังมีประเด็นที่คานกันอยู่นะคะระหว่างปัจจัยบวกกับปัจจัยลบแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐรวมไปถึงนโยบาย QE ของสหรัฐด้วยเพราะถ้าดูสัดส่วนการบริโภคน้ำมันของโลกสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวบริโภคน้ำมันไป 25% นะคะถ้าคิดเป็นเค้กชิ้นหนึ่งก็ถือว่าเป็นเศษ1/4เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นสำคัญที่ทำไมเราต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเพื่อวิเคราะห์แล้วก็กำหนดทิศทางราคาน้ำมันมุมมองระยะสั้นค่ะยังคงเป็นในลักษณะของการทรงๆตัวอยู่นะคะก็ไม่ได้ปรับลดลงไปมากแล้วก็ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นมากเหมือนอย่างก่อนหน้านี้ค่ะ